แม่บ้านมันมาอยู่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ลูก
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับอ่าทีมงาน
นั่นตาม
<laughs> พอกันทั้งสองสาธิตพี่น้อง ต้มไก่ตำบักหุ่งมื้อนี้เมนู
หน่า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 
ตอน ฝนตกตกอีกแล้วพี่น้องมาที่ไสฝน ตกอีกแล้วคือเก่า
แม่
นี่เมนูพี่น้อง
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวโอ้ย
ต้มไก่บ้านตำบักหุ่งพี่น้อง
อะไรอยู่น่ะ
หลายทวนทวนทวนเลยตำบักหุ่งโอ้
เพิ่งทำมาใหม่เมื่อกี้
มีหอด หอดแจ่วบองพี่น้อง แจ่วบอง แจ่วบองมา นี่ แซ่บเลยบ้านนี้ มามากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง ภาพอาชีพว่านี่เป็นไดพี่น้องตั้ง แบบนี้เลย นี่ นี่เอาซ้ำนี้เลยพี่น้อง อ้าว ใส่กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหนึ่งฮ้อน ใส่กับข้าวเหนียวสิบบาท ต้มไก่สดหอนๆเบิ่ง นี่เหนียว
มันคืออะไรมัน
ต้มไก่
มันวันนี้มันมีข้าวเหนียวนี่ด้วยเอาชิมดู
เอาก่อนที่ชมคลิปก็ฝากคือเก่าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ
ค่ะ
อ่าไปเลยแซ่บๆจะคนมันเนี่ยสี่ห้าก็ไม่กลัว
ก็ ดักปลาไหลอยู่
อืม
เมื่อดักไปเมื่อกี้เลยอ่ะ
อืมตำบักหุ่งพี่น้อง
อันนี้สามหลัง
ตำบักหุ่งเฮิม
ดักปลาไหลสามหลัง
อืม
ใส่อะไรก็ได้ที่ปลาไหลมันกิน นี่ใช้เนื้อไก่
ครับ
อ่าล้น เด่นมันต่อ
มันเป็นจริงนะ
นี่ไงไม่รู้มันคืออะไร
ข้าวต้ม
บ้านบ้านหลังนู้นมันบันเทิง บันเทิงตอนกลางคืนนะ
มันใคร
มันนู่นนะฮะไปดูดิ
มันเป็นห้อง
รำคาญ
มันเป็นห้องอาหารเลย
แล้วมันเป็น ห้องอาหารแล้วมันต้องจ่ายตังค์ด้วยใช่ไหมพ่อ
ก็
แม่หันไปหาแม่เลย
อืม เห็นเครื่องเดียวเห็นจำนี่แหละ
เออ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 
อืม เห็นเครื่องเดียวพี่น้อง
กินเป็นต้มไก่
อ้าวไม่เอาอ่ะ
เอาไหม
ไม่เอา ไม่เอา
ต้องเอาคากล่องมา
ตกมาอีกแล้ว
ตำหุงเฮิมพี่น้องยุบได้หลาย พี่เลย ฝนตกมาอีกแล้ว โอ้เสียงดังยิ่งมาด้วย อืม อืม ว่าเริ่มบอกใบม่อนมาใส่นำ มันยังอยู่บ่ต้นม่อน ต้นม่อนอยู่อันยังอยู่บ่
คือบ่เห็น
ริมสาไหม
บ่มี
คือว่า โค่นออกไปแล้ว โค่น
คือบ่เห็นต้นหม่อนเนาะ
ใบม่อน ใส่ต้มไก่
มันมีต้นอันนี้ ก็บ่เจอ
แม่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  แม่ เบนสเต
แซ่บคือเก่าพี่น้องน้ำฮ้อนสม ใส่บักขามหน่อย ต้มต้ม ต้มกบหน่อยไหมหน่อใส่บักขามหน่อย
เอา
ฝนตกตก
อยู่ตรงนั้นตอนไหน
ใส่ผักกระแยง
แม่มะพร้าว ลูกนั้นน้ำมันหมดแล้วยัง
หมดแล้ว
ให้แล้วใครจ่อมือไว้
อืม
ตั้งเนี่ย
อืมสดน้ำ เพื่อรวยพี่น้อง สม สมเพื่อรวย ฝนยังสิมีอยู่ปานเนี่ย ปีใหม่หรอ
วันที่สาม
อืม
มาอีกแล้วเหรออืม
อืม นาก็ประกาศยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด
อีก
ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สาม
อีกสองสามมื้อก็ปีใหม่แล้ว ฝนยังเลย
เฮ้ยอีกกี่เดือนถึงจะปีใหม่
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนเหรอ
สิบกว่าวัน
อีกวัน
อีกกี่วันได้
เหลือแปดวันนึงตัว
แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่
ตัวเองไปโรงเรียน
ไม่รู้วันที่เท่าไหร่ กูยังไม่ได้บอกวันที่ทีอ่ะ
นักเรียนนั่นคือบ่รู้
แล้ววันที่อะไรอ่ะ
ยี่สิบเอ็ดเลยวันนี้
วันที่ยี่สิบเอ็ด อ๋อนี่วันที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะ
อืมนักเรียนยังเบื่อก็จริง
ถ้าอะไร อะไรอยู่บนนั่นนะ
ไหน
นก ชอบสียัง
ขามันเอาบ่
อ้าวอ้าวแล้วนี่มันคืออะไรอ่ะ
มะขาม
ฮะ
ขาม
ไป ได้ตัวนึง ถ้าเป็นนกเอี้ยงอะจำเลี้ยงเลย
แต่หน่อยพี่น้องก้อยขนาด ผมข้าวเดียว
โง่เหลือไก่อีกตัว
อืม อ๋อมันเป็นไก่อบ
พี่โต้ง
อืม
เอาเพื่อนมันมามันจึงเสร็จไว้ไม่โผล่
ฮะ
เอาเพื่อนมันมา
อืม
อะไรอยู่บนฝาวะเนี่ย ทานที่ปิงเลย
จับมาค้างค้างไว้แล้วก่อนก็ได้
ว่าหยุดก่อนหิน รำคาญจริง
เอ็มดูที่นกมันทำอะไร นกมันทำอะไร เห็นไหม
มันทำอะไร
ทำรังเหรอ
นกว่านี่ มันเป็นแบบนี้ โอ้ยมันมาที่
ว้าย
วิ่งมาเนี่ย
ลง สดน้ำลงขนาดพี่น้อง
ที่อยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
นั่นเลยนก
มีแห้งยาวๆเลย สดน้ำ
มีขวดน้ำอยู่บนนั้นด้วยอ่ะ
ขวดน้ำน้ำไผ่เลย
กดน้ำสีไทย
ไปอยู่ตรงนั้นตอนไหนวะเนี่ย
เอา ประมาณนี้พี่น้อง กินต้มไก่ <coughs> กับบรรยากาศฝนตกแซ่บๆฝากพี่ตอนน้องไว้มากกับกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง อีกเทื่อที่เขามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่าพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อืมบ๊ายบายเอาบ๊ายบายหนวด
ให้หันไปหาบอกปัน
เออครับ ตามบ๊ายบาย ไปไปอืมกับเขาวกินต่อพี่น้อง
กินต่อ